ชวนกันเหลาเล่าเรื่องโปรด EP นี้พบกับ Engineer หนุ่มจากทีม Enterprise Architect ที่จะมาเปิดโลกการใช้งาน ChatGPT และ GenAI กับการทำงานยุคใหม่ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ในเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดฟังแล้วคุณจะได้ไอเดียดีๆ ไปต่อยอดในการทำงานอย่างแน่นอน
คือต้องบอกก่อนว่า GenAI เนี่ย มันแบ่งเป็นอีกสองประเภทเนาะ
ค่ะ
มันจะใช้จากภาษาคนเราทั่วไปในภาษาพิมพ์จากข้อความอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ออกมาเป็นได้สามแบบอาจจะมาเป็นโค้ดก็ได้
ค่ะ
ออกมาเป็นภาษาคนที่มีความสะสมมากขึ้นก็ได้ AI อ่ะมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่การใช้งานของมันว่าเราจะเลือกข้อดีหรือข้อเสีย AI มาเป็นผู้ช่วย
เพราะฉะนั้น
ไม่ได้มาทำงานแทนเรา
เราจะไม่ตกงาน
เราจะไม่ตกงาน แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่อง AI เราอาจจะตกงานได้
จะเป็นหนังสือเล่มไหนติดตามได้ในชวนกันเหลาเล่าเรื่องโปรด